สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลูกค้ามาใช้บริการด้านใดคะ สนใจทำประกันนะคะ ของเราจะมีเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ และประกันอุบัติเหตุ คุณลูกค้าสนใจด้านไหนคะ เป็นประกันสุขภาพนะคะ ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Jariya Kaewnate นะคะ มีใบอนุญาตประกันชีวิตเลขที่ 5803020511 นะคะ
เออ
ตัวนี้จะเป็นประกันสุขภาพนะคะ ไม่ใช่เงินฝาก แล้วก็
เจี๊ยบเอานโยบายของบริษัทมานะคะ
จะจ่าย ชำระเบี้ยทุกๆปีนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบี้ยทิ้งนะคะ ขออนุญาต
ใช่ใช่
ให้ลูกค้าทำแบบสอบถามวิเคราะห์ความต้องการการซื้อประกันชีวิตสักครู่นะคะ
เออนโยบายของบริษัท
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าทำแบบสอบถามนะคะ ตอนนี้คุณลูกค้าอายุเท่าไหร่คะ อายุ 30 นะคะ สักครู่นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้คุณลูกค้ามาทำธุรกรรมด้านไหนคะ ใส่แมส ใส่แมสดีกว่า ฟังไม่รู้เรื่อง เออ เดี๋ยวจะใส่แมส ใส่แมสได้ฟังไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีค่ะอ่ะดีนะ
คุณลูกค้าสนใจเป็นค่าชดเชยด้วยไหมคะ
สวัสดีค่ะวันนี้คุณลูกค้ามาทำธุรกรรมทางด้านไหนคะ
ของเราจะมีค่าชดเชยวันละ 500 จนถึง5,000เลย คุณลูกค้าสนใจค่าชดเชยวันละเท่าไหร่ดีคะ
วันนี้สนใจมาดูเกี่ยวกับเรื่องกองทุนใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอบัตรประชาชนนิดนึงค่ะ
วันละพันนะคะ ตัวนี้ของคุณลูกค้านะคะจะเฉลี่ยจะชำระเบี้ยปีละ
ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะหนูชื่อสิริรัตน์แก่นแท้นะคะเป็นผู้ใบอนุญาตนะคะ
21,038 บาทนะคะ มีค่าชดเชยวันละ 1,000 บาท ค่ะ
เลขที่ 14291นะคะตาม
เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายสิทธิประโยชน์นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นเขาเรียกว่า
ด้านนี้เลยนะคะ
iHealthy นะคะ คุ้มครองเสียชีวิตทุกกรณ
เดี๋ยวีหนูขอถาม
50,000 บาท และกรณีที่อายุอยู่ครบสัญญาค่ะจนถึงอายุ 85 จะได้รับ
ขอถามวัตถุประสงค์ในการลงทุนของคุณลูกค้าเบื้องต้นก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะลูกค้าประกอบอาชีพอะไรคะ
50,000 บาทค่ะ ตัวนี้ค่ะมีค่า
ค่ะ
รักษาพยาบาลในฐานะผู้ป่วยในและ
คุณลูกค้ามีเป้าหมายในการลงทุน
ค่ารักษาในระหว่างวัน
เพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสมยังไงบ้างคะ
ค่าห้องพักค่า ห้องพักผู้ป่วยค่าอาหารต่อวันสูงสุดไม่เกิน 5,200 บาทต่อวันนะคะ
ลูกค้ายอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่าธรรมเนียมโรงพยาบาลไม่เกินผลประโยชน์สูงสุดต่อปีค่าเคมีบำบัด
ความเสี่ยงตัวนี้นะคะจะเป็น
ค่ารังสีไม่เกินผลประโยชน์
จะช่วยในการคัดกรองเกี่ยวกับ
ต่อปีค่าล้างไตค่า
การเลือกกองทุนด้วยอะค่ะ
ผู้ป่วยนอกไม่เกินผลประโยชน์สูงสุดรวมต่อปีนะคะ
คุณลูกค้าต้องการลงทุนในระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ค่าผู้ป่วยนอก
อย่างเช่น
ค่าผู้ป่วยนอกนะคะค่าวินิจฉัยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
3 3 ถึง6 เดือน 6 เดือนถึง 12 เดือนหรือว่าจะเป็นระยะยาวก็จะเป็น
ค่าตรวจ ในห้องปฏิบัติการเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ค่ากายภาพบำบัดอะค่ะสูงสุดไม่เกิน 12,000 บาทต่อปีนะคะ
1 ปี 3 ปี5 ปีหรือว่า 4 5 ปีขึ้นไปอะค่ะ ค่ะได้
ค่ารักษาพยาบาลค่าทันตกรรมอุบัติเหตุนะคะ
คุณลูกค้ามีข้อจำกัดในการลงทุนยังไงบ้างคะ
ค่าศัลยกรรมในช่องปากภาวะแทรกซ้อน
อย่างเช่นต้องการลงทุนในต่างประเทศด้วยหรือเปล่าหรือว่าต้องการลงทุนในหุ้นหรือว่าในทรัพย์สินเช่นน้ำมันทองคำหรือว่าพวกอนุพันธ์ต่างๆ
จากการคลอดบุตร ค่า อภิบาลทารกแรกเกิด ค่ารักษาพยาบาลตัวเกี่ยวกับ จะได้แค่
ได้ค่ะ
ถึงข้อ 3.4 นะคะ ค่าได้แค่ภาวะแทรกซ้อน
อืม
หลังการคลอดบุตรตัวนี้ไม่ผลประโยชน์สูงสุดต่อปีส่วนเกี่ยวกับทารกและการคลอดบุตรตัวนี้จะไม่คุ้มครองนะคะ
อย่างคุณลูกค้านะคะทำแผนประเมินความเสี่ยงนะคะ เพื่อที่จะ
ก็คือผลประโยชน์รวมสูงสุดต่อปีไม่เกิน
สามารถในการ
3 ล้านบาท
เป็นตัวความเสี่ยงตรงเนี้ยค่ะเป็นตัวที่จะทำให้ลูกค้านะคะทราบถึงความต้องการของตัวเองว่า
ผู้เอาประกันภัยสามารถเลือกอาณาเขตคุ้มครองได้เพียง1 อาณาเขตเท่านั้นนะคะก็คือในประเทศไทย
เรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนเพื่อจะไปสู่การตัดสินใจในการลงทุนในกองที่เหมาะสมกับตัวลูกค้าค่ะ
เนาะ คุ้มครอง ทั่วโลกในกรณีบริษัทให้ความคุ้มครองการรักษาพยาบาลทั่วโลกนอกอาณาเขต
นะคะ ค่ะ
เอาประกันภัยที่เลือกไว้สำหรับการรักษาพยาบาลฉุกเฉิน บาดเจ็บเจ็บป่วยกระทันหันสูงสุด 45 วันต่อการเดินทางใน
ของคุณลูกค้าเคยซื้อกองทุนอยู่แล้วด้วยไหมคะ
1 ครั้งนะคะ การชดเชย 100% ของค่าใช้จ่าย
ค่ะ ได้ค่ะ เพราะว่าถ้ายังไม่เคยซื้อกองทุนนะคะเราต้องทำพวก risk profile ด้วยอะค่ะเป็นการประเมินความเสี่ยง
ตามจริงแต่ไม่เกินวงเงินสูงสุดสำหรับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลในกลุ่มเครือข่าย 100% ของการประเมินค่าชดเชยแบบเปรียบเทียบค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ปกติวิสัยสำหรับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาล
อย่างที่ลูกค้าทำ ได้ ค่ะ
กลุ่มนอกเครือข่ายนะคะ
อันนี้นะคะ ผลการประเมินของคุณลูกค้านะคะอยู่ที
สรุปผลประโยชน์นะคะ ก็คือตัวนี้จะคุ้มครองกรณีเสียชีวิต
่ ตอนนี้นะคะ
50,000 บาทกรณีอยู่ครบสัญญา
ลูกค้าสามารถรับความเสี่ยงได้ตั้งแต่
50,000 บาทนะคะผลประโยชน์
1 ถึง 4นะคะก็
ค่ารักษาคือ
เหมือนจะแบบมีความกลัวเรื่อง
ตัวนี้ค่ะ
ความเสี่ยงบ้างนะคะแล้วก็
ประกันเบี้ยสุขภาพจะแบ่งเป็นประกันชีวิต 759 บาทแล้วก็เบี้ยประกันสุขภาพ
รับอัตราการแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ
18,979บาท
ผลประเมินที่เหมาะสมในการลงทุนนะคะอยู่ใน
นะคะ แล้วก็มีค่าชดเชยตัวนี้ 1,300 บาท รวมแล้ว
ลำดับตามนี้นะคะของคุณลูกค้าจัดอยู่ใน
คุณลูกค้าชำระ 2,138 บาทนะคะ
การลงทุน
สัญญาเอาประกันภัยมีระยะเวลา
แบบเสี่ยง
1 ปีสามารถ
ปานกลางต่ำนะคะ
ติดต่อสัญญาได้ตามระยะเวลาชำระเบี้ยโดย
แล้วก็ สัดส่วนในการลงทุนนะคะ
เบี้ยประกันภัยต่ออายุ สัญญาเพิ่มเติมนี้อาจเปลี่ยนแปลงเนื่องจากอายุขั้นอาชีพค่าใช้จ่าย หรือประสบการณ์การจ่ายสินไหมทดแทนโดยรวมนะคะ
นะเออโอ้
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในกรมธรรม์บริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่ต่ออายุสัญญาเพิ่มเติมในวันครบรอบปีกรมธรรม์โดยแจ้งให้ ผู้เอาประกันภัยทราบล่วงหน้าเป็นลายลักษณ์อักษรไม่น้อยกว่า30วันนะคะเบี้ยประกันภัย สัญญาเพิ่มเติมในปีต่ออายุมีผลบังคับใช้ในปัจจุบันสามารถขอรายละเอียดได้จากตัวแทนนายหน้า
อ้าว
เจ้าหน้าที่ธนาคารผู้เอาประกันภัยอาจบอกเลิกสัญญาเพิ่มเติมเมื่อใดก็ได้นะคะ
เออ ปิดหมายถึงว่าแบบ อื
โดยแจ้งบริษัทและเป็นลายลักษณ์อักษรล่วงหน้า30วันก่อน
ม อ๋อ
ครบรอบปีกรมธรรม์
หรือว่าเราโทรไปไหมล่ะ หรอ
เงื่อนไขทั่วไปของแบบความคุ้มครองชีวิตสุขภาพ85ตัวนี้จะไม่มีเงินปันผลนะคะความสมบูรณ์ของสัญญาประกันภัยในกรณีที่ผู้เอาประกันภัย
เออเดี๋ยวโทรไป
รู้อยู่แล้วว่าต้องแถลงความเป็นจริงนะคะ
อืม เดี๋ยวโทรไป
ห้ามแถลงความเป็นเท็จนะคะรู้อยู่แล้วว่าข้อใดจริง แต่ไม่เปิดเผยนั้นถือว่า สัญญานี้ จะเป็นโมฆียะนะคะ กรณีบริษัทไม่คุ้มครองกรณีไม่เปิดเผยหรือแถลงข้อเท็จจริงบริษัทนี้บอกล้างสัญญาภายใน2ปีนะคะ ฆ่าตัวตายภายใน1ปีนับตั้งแต่วันที่เริ่มคุ้มครอง หรือตามการต่ออายุหรือ ตามการกลับคืนสู่สภาพเดิมหรือวัน ที่บริษัทอนุมัติให้เพิ่มจำนวนเงินนะคะ
เปิดร้านเปล่า
หรือผู้รับประกัน
อ๋อก็คือ
ประโยชน์ฆ่า หรือถูกผู้รับผลประโยชน์ฆ่าตายอย่างเงี้ยจะไม่คุ้มครองนะคะ สิทธิ์ในการเรียกร้องสิทธิ์ใหม่ผู้ประกันภัยสามารถใช้สิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์ใหม่ตามความคุ้มครองในเล่มกรมธรรม์เช่นการเรียกเงินตามกรมธรรม์กรณีเสียชีวิตจากโรคเรียกร้องเงินตาม อุบัติเหตุต่างๆและกรณีไม่เสียชีวิตสามารถเรียกร้อง ค่าพยาบาลได้นะคะ กรณีในการขอยกเลิกกรมธรรม์ free look period และค่าใช้จ่าย หาก มีประสงค์จะยกเลิกกรมธรรม์นี้นะคะสามารถ ส่งคืนกรมธรรม์มายังบริษัทภายใน15วันนะคะและจะมีค่าใช้จ่าย500บาทนะคะ ระยะเวลาในการส่งมอบกรมธรรม์15วันนะคะ ช่องทางการติดต่อลูกค้า 3ช่องทางการติดต่อสำหรับการเรียกร้องสิทธิ์ใหม่หรือร้องเรียนผู้เอาประกันภัยผู้รับผลประโยชน์หรือทายาท สามารถติดต่อที่สำนักงานใหญ่ หรือสำนักงานย่อยของสาขาของบริษัทได้เลยนะคะ ข้อยกเว้นตัวนี้จะเป็นประกันนะคะเป็นค่ารักษาพยาบาล กรณีเจ็บป่วยใดๆที่เกิดขึ้นภายใน30วัน นับจากวันที่เริ่มทำสัญญานี้นะคะ การเจ็บป่วยใดที่เกิดขึ้นในระยะ 30 วันนับจากวันที่เริ่มมีผลคุ้มครองสัญญาเพิ่มเติมนี้ หรือวันต่ออายุกรณีที่สัญญาเพิ่มเติมมีสิ้นสุด ผลบังคับครั้งสุดท้ายแล้วแต่ใดจะเกิดก่อนหลังหรือสำหรับการเจ็บป่วย ดังต่อไปนี้ที่เกิดขึ้นใน 120 วันนะคะ ผลบังคับครั้งสุดท้ายกรณีใดเกิดขึ้นก่อนหลัง เนื้องอก ถุงน้ำ มะเร็ง ไส้เลื่อน ต่อมทอนซิล อะดีนอยด์ เส้นเลือดขอดที่ขาริดสีดวง ต้อเนื้อ ต้อกระจก นิ่วทุกชนิด เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ ยกเว้น 30 ยกเว้นมีทั้งหมด 32 ข้อ เช่น โรคเรื้อรัง การเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บที่ไม่ได้รักษาให้หายก่อนวัน ทำสัญญานะคะ การรักษาภาวะที่มาแต่กำเนิด หรือปัญหาด้านพัฒนาการหรือทางพันธุกรรม การตรวจรักษาหรือผ่าตัดเพื่อความเสริมสวยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ โรคเอดส์ กามโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เงี้ยไม่ได้ การรักษาเชิงป้องกันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ การตรวจรักษาป้องกันการใช้ยา ชะลอความเสื่อมวัยต่างๆนะคะ เสริมการเสริมสมรรถภาพทางเพศ รักษาความผิดปกติทาง